แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาข้างหลัง ก็หัวแตก มียัง เกม jump scare ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่สนแล้ว มันจะแพ้แล้วเนี่ย แล้วก็เจอคิวจอย
Heavy machine gun.
อือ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 ได้อยู่นะสี่สิบ Deathmatch เหมือน jump scare ใช่ไหมคะ <laughs> โดนได้ยังไงวะ เออ มาดิ
Hello.
จบยังจบยังจบยังสามคิว
Hi.
<laughs> เอาสามสิบยังดี มา
จะทำให้ร่างกายแหลกสลายสักเท่าไรถ้ามันจะทำให้ฉันเปลี่ยนไประเบิดอดีตที่มันนอนไว้ด้วยความรุนแรงตัวตนที่หายแพ้วิญญาณที่อ่อนแอจะกลายเป็นแค่เพียงเศษของเมื่อวานขึ้นมาจากซากความรักที่สลายฉันลงมือระเบิด